สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เค อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรสองตัวบนตรงนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับที่จะมาฝากกันนะครับ ทั้งหมด หก ชุดนะครับสี่งวดติดนะครับสถิติที่เข้ามานะครับแต่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็อยากให้ดูไปหลายๆสูตรนะครับค่อยไปเปรียบเทียบกันดูนะครับว่า คู่ไหนชนตัวไหนเด่นนะครับก็ไม่อยากให้ไปยึดเอาสูตรหนึ่งสูตรใดนะครับ เพราะว่าสูตรแต่ละสูตรก็คิดได้แตกต่างกันไปนะครับคิดย้อนหลังกลับไปอาจจะเข้าเหมือนกันหมดนะครับ แต่งวดต่อไปนะครับตัวเลขอาจจะแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง วิเคราะห์ข้อมูลนะครับก็อยากให้ดูไปหลายๆสูตรนะครับค่อยไปเปรียบเทียบแล้วค่อยไปเลือกดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็ คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิตินะครับ ส่วนอนาคตเราก็มาลุ้นกันว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่คิดคำนวณหรือเปล่านะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ เจ อาร์ Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามา คำนวณจากหนึ่งกรกฎาคมนะครับสองห้าหกสี่งวดแรกนะครับ อันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับเส้นสีน้ำเงินนะครับหลักหน่วย หลักสิบนะครับหลักสิบตำแหน่งที่เราจะมาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น สองตำแหน่งนี้นะครับ หลักร้อยหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ให้บวกหนึ่งคงที่นะครับ ก็จะเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง เพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเอาสองตัว ได้สองกับสามนะครับหลักสิบนะครับได้สองกับสาม ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยใช้หลักสิบบน มาบวกหลักสิบหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหกนะครับได้เลขหก สูตรนี้ให้ ลดหนึ่งแต้มเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับ หกลดหนึ่งนะครับก็จะ เหลือห้า หกเพิ่มหนึ่ง ก็จะได้เลขเจ็ดนะครับ หลักสิบ สองตัวหลักหน่วยสามตัวนะครับจับคู่กันแล้วก็จะได้หกคู่ชุดนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายนะครับงวดสุดท้ายงวดที่เราจะมาลุ้นกันเราค่อยมาจับคู่ดูนะครับเรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับสิบหกกรกฎาคมออกห้าห้าหกเจ็ดสองห้า หลักสิบบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสองหลักหน่วยคือ เลขห้านะครับ งวดต่อมานะครับ หลักร้อยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันหนึ่งบวกสี่ได้ห้านะครับห้ามาบวกหนึ่งคงที่ ได้เลขหกนะครับเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับได้เลขเจ็ด ได้หกกับเจ็ดที่หลักสิบนะครับหลักหน่วยหลักสิบบนคือเลขสองนะครับสองมาบวกสองเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง สิบเอ็ดลดหนึ่งเหลือสิบนะครับก็คือศูนย์ สิบเอ็ดเพิ่มหนึ่งเป็นสิบสองนะครับได้เลขสองนะครับเอาตัวท้ายนะครับ หลักหน่วยได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับหลักสิบหกกับเจ็ดจับคู่กันก็จะได้หกคู่ชุดนะครับ ก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับเรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับหนึ่งสิงหาคมนะครับ ออกเก้าหนึ่งศูนย์ สองหกหนึ่ง หลักสิบตัวที่เข้ามานะครับคือ เลขหก หลักหน่วยคือเลขหนึ่ง งวดต่อมานะครับสองตำแหน่งนี้นะครับบวกกันแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับได้เลขห้า เพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับได้เลขหก ได้ห้ากับหกนะครับหลัก สิบนะครับหลักหน่วยหลักสิบบนคือเลขหกนะครับ หกมาบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้านะครับได้เลขเก้า ลดหนึ่งนะครับได้เลขแปด เก้าเพิ่มหนึ่งได้เลขศูนย์นะครับ ได้แปด เก้า ศูนย์จับคู่กันก็จะได้ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ หก แปด หก เก้า หก ศูนย์นะครับเรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับสิบหก สิบหกสิงหาคมนะครับ ผลรางวัลที่ออกศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ หลักสิบนะครับตัวที่เข้ามานะครับคือ เลขห้าหลักหน่วยคือเลขศูนย์ งวดต่อมานะครับ งวดที่สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับได้เลขห้าแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ ได้เลขหก เพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับได้เลขเจ็ด หลักสิบได้หกกับเจ็ดนะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย หลักสิบบนคือเลขห้า ห้ามาบวกหลักสิบหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้าอีกเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้า ลดหนึ่งเพิ่มหนึ่งนะครับลดหนึ่งได้เลขสี่ ห้าเพิ่มหนึ่งได้เลขหกนะครับ ได้สี่ห้าหกที่หลักหน่วยนะครับจับคู่กันก็จะได้หกคู่ชุด หกสี่หกห้าหกหก เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดที่ผ่านมา หนึ่งกันยายนออกหนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ห้านะครับ หลักสิบตัวที่เข้ามานะครับคือเลขเจ็ด หลักหน่วยคือ เลขห้านะครับ อันนี้เป็นสถิตินะครับที่ผ่านมา สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้านะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับของงวดนี้ หลักร้อยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งคงที่นะครับก็จะเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งเพิ่มอีกหนึ่งแต้มได้เลขสอง ได้หนึ่งกับสองนะครับหลักสิบ หลักหน่วย หลักสิบบนคือเลขเจ็ดนะครับเจ็ดมาบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง ลดหนึ่งเพิ่มหนึ่งนะครับลดหนึ่งได้เลขหนึ่งนะครับเพิ่มอีกหนึ่งได้เลขสาม ได้หนึ่ง สอง สามนะครับหลักหน่วย จับคู่กันก็จะได้หกคู่ชุดนะครับก็จะมี คู่แรกนะครับ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 สามนะครับทั้งหมดหกคู่ชุดนะครับ ในหกคู่ชุดนี้จะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับเป็นสูตร สองตัวบนนะครับเป็นสูตรสองตัวบนแต่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ถ้าเรามาดูนะครับถ้าเรามาดูแต้มรวม ที่ลงให้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้จะลองใช้ดูนะครับสูตรเก่า <coughs> สูตรเก่านะครับ สูตรนี้งวดที่แล้ว เข้ามานะครับแต่ไม่ลงอันนี้เป็นสูตรเก่าดั้งเดิมนะครับช่วงหลังๆก็มีผิดมีถูกนะครับก็เลยหยุดไป แล้วก็งวดนี้นะครับสองสูตรนี้ สูตรนี้นะครับสูตรนี้ผิดนะครับงวดที่แล้วลงนะครับแต่ว่างวดนี้ก็จะลองใช้ดูเพราะว่าสองสูตรนี้มันตัวเลขมันตรงกันนะครับ ถ้าจะเอาตัวซ้ำๆเลยก็ซ้ำกันที่ สอง สาม สี่ ห้านะครับสี่แต้ม แต่ถ้าเอาทั้งหมดนะครับเราลองมาเทียบดูสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ อันนี้ก็เข้าแต้มนะครับแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มสามแต้มสี่แต้มห้าเข้าแต้มหมดทุกตัวนะครับในหกชุดนี้ สอง สอง สาม สี่ สาม สี่ ห้านะครับแต้มนะครับเข้าแต้มหมด แต่ถ้าจะเอาตามคู่คี่อีกนะครับสูตรคู่คี่ถ้ายังเดินต่อนะครับงวดนี้ หลักสิบบนได้เลขคู่นะครับได้เลขคู่ หลักหน่วยได้เลขคี่นะครับ ก็จะเหลืออยู่ สองคู่นะครับก็คือคู่สอง หนึ่ง และก็สอง สามนะครับอันนี้คือเอาตามคู่คี่ไปด้วยนะครับ ก็จะมีอยู่สองคู่ ที่โดดเด่นนะครับ ก็จะมีคู่สอง หนึ่งกับสอง สามนะครับมันจะเป็นไปตามสูตรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลอง พิจารณาดูนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ